มิสซิสว้าวแล้วมีเสื้อมาอยู่ตัวหนึ่งตรงนี้ด้วย
อยากรู้ใช่ไหม
เออ
เนี่ย
คือต้องบอกว่า Missus Wow เนี่ยเป็นแบรนด์เป็นแบรนด์ที่เป็นฟองน้ำ
ใช่ค่ะ
ฟองน้ำฟองน้ำมหัศจรรย์แต่ว่าตอนนี้ออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะ ก็คือสเปรย์ลูบเรียบลื่น
หนึ่ง
สเปรย์ลูบเรียบลื่นมันคืออะไรพี่แอน
คือ
ลูบ
งงใช่
อะไร
เรียบลื่นไหนต้องสาธิตให้ดูด้วยได้ไหม
ไหม คุณคะ เวลาที่เราไปต่างจังหวัดเคยไหมที่แบบหยิบเสื้อผ้าออกมาจากกระเป๋าอะแล้วมันยับแล้วเราไม่มีเตารีด
โอ้โหเคยสิคะอ๋อเซ็งมาก
นักแสดงอย่างพวกเราเจอกันบ่อย
เจอ
ตัวนี้ค่ะช่วยคุณได้คือง่ายมากเลยอ่ะเราช่วย
อ่ะ
อ่า
กันถือนะคะ แค่สมมติว่าเราแขวนไว้หรือเราวางกับ
ฉีด วางก็ได้
เอาวางเอา
อ่า
วางนี้ก็ได้
วางดีกว่า
อ่าอ่า
ถ้าวางจะมองเห็นไหมกลัวมองไม่เห็นไงเห็นปะ
อ่ะ
อืม
อ่ะโอเค
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหม
ค่ะ
เห็นไหมคะ
พอฉีดปุ๊บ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 มือเราเนี่ยแหละจะเป็นเตารีด
เฮ้ยจริงเหรอพี่
จริงคุณคอยดูนะคะ
เอาข้างนี้ก็ได้
อ่ะอ่ะคุณคอยดูนะ
อ่ะ
เห็นไหม
เฮ้ย
เห็นไหม มันจะเรียบขึ้นมาเลยถูกต้อง
ถามจริง
อ่ะอ่ะ
คุณคิดดูค่ะ
จากยับยับนี่นะ
อุ้ยตายละ
ต้องห่างนิดนึงนะคุณ
เดี๋ยวเอาใกล้ๆหน่อย
อ๋อต้องห่างๆนิดนึง
ห่างนิดนึงห่างนิดนึงอ่ะตรงนี้ที่ยับยับอยู่นะ
ใช่
อ่าเห็นเห็นเห็น
อืม
เห็นไหม
เห็น
อ่ะให้คุณผู้ชมดูก่อนนะคะว่าตรงนี้ยับอยู่นะ
ไหนไหนยกยกหน่อยยก
ตรงนี้ยับคอยดูนะ
ค่ะ
เราจะต้องหาที่ที่มันเป็นแบบ
ที่เรียบ
เรียบเรียบ
เป็นที่เรียบแล้วเราก็เอามือเราลูบ
อืม
นี่เลยค่ะเรียบไหมคะ
เนี่ยลูบไปอย่างเงี้ย
โอ้ย
อืม เรียบแล้วค่ะ
มือเราเป็นเตารีดค่ะ
อุ้ยนี่ช่วยช่วยได้
เห็น
เฮ
เยอะมากเลย้นะ
ไหมคะ
ย
จริงคือตัวเนี้ยเวลาเราไปต่างจังหวัดคือเราสามารถพกพาได้
ก็คือ
ไปโดยที่เราไม่ต้องเอาเตารีดแต่บางทีมันหาที่รีดผ้าไม่ได้ไง
อ่า
มันไม่สะดวกไง
ใช่
พก
ใช
แล้ว
ขึ้นเครื่องได้ด้วยค่ะ
่
อ๋อพอขึ้นเครื่องได้ด้วย
เพราะว่ามีขนาดหนึ่งร้อยมิลลิลิตร
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วกลิ่นหอมเวลาที่
อ่าแต่ตอนนี้ก็ได้กลิ่นด้วยกลิ่นหอม
ใช่สมมติว่าถ้าผ้าเราอะสมมติเราไปไหนแล้วมีกลิ่นอับเอาตัวนี้ฉีดได้แล้วก็สามารถที่จะรีดได้
อ๋อหมายถึงว่า กลิ่นอับก็สามารถที่จะทำให้แบบว่าหายไปได้
ใช่เพราะว่ากลิ่นมัน
คือตัวเนี้ยมัน
บางคนบาง
หอม
มันสามารถลด
วันมัน
เดี๋ยวนะ
กลิ่นอับได้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวมีอย่างหนึ่งคือแอนนะเป็นคนที่แบบว่าจะแบบ sensitive กับพวกแบบผ้าพวกอะไรอย่างนี้มากเลยอะมันแบบเออ
แพ้ใช่ไหมคะแพ้ตัวเนี้ยคือตัวที่เองก็เป็นนะ เป็นคนที่แพ้ง่าย แต่ว่าตัวเนี้ยพอใช้แล้วไม่เคยแพ้เลยค่ะ ใช้กับลูกด้วย ลูกก็โอเค ลูกก็ไม่แพ้
เป็นน้ำกลั่นบริสุทธิ์ด้วยค่ะ
เนี่ยพอเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปล้างมือก็จบ คือผ้าเราก็เรียบสะดวกมากมาก
ได้กับผ้าทุกชนิดเลยไหมคะ
อ่ามันจะได้กับผ้าบาง
ยืดเนาะ
ผ้ายืด ผ้ายีน แล้วก็ผ้าผิวค่ะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าผ้าที่หนาๆหน่อยแบบอาชุดอย่างเงี้ย อันนี้ต้องรีดละ แต่ผ้าที่เราเวลาเราพับใส่กระเป๋าอย่างเงี้ย
อ่า
ผ้าผ้ายืดอย่างเงี้ยยีนได้
คือ ถ้าจะว่าง่ายๆก็คือพวก
กางเกงยีนก็ได้
ผ้าชนิดที่มันชอบยับยับอะที่เวลาเรายังไงก็ต้องใช้เตารีด
ใช่
ใช
มันจะโอเคแต่ถ้าผ้าแข็งๆเนี่ยบางทีพับเสร็จแกะออกมามันก็คืนตัวได้เหมือนเดิมถูกไหม
่ อือหือใช่ค่ะ แต่ว่าแต่ว่าอันเนี้ยคือมันพกพาง่ายสะดวก ฉีดแป๊บเดียวลูบแป๊บเดียวคือเรียบเลย คือเรียกได้ว่าเป็นเป็นสินค้าที่ควรมีติดไว้อะ
อ่ะ
ติดกระเป๋าไว้อะ
แล้วเราจะมียังไงเราจะสั่งซื้อได้ยังไงหรือบางคนบอกว่าเห็นสองคนนี้โอ้โหมาเป็นตัวแทนขายแล้วก็ร่ำรวยอยากเป็นตัวแทนด้วยทำยังไงคะ
ได้เลยค่ะ คือต้องบอกว่า Missus Wow เนี่ยรับตัวแทนนะคะ แค่จ่ายเพียง ส สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณก็สามารถเป็นตัวแทน
โอ้
เป็นตัวแทนจำหน่าย
ได้แล้วแล้วตัวแทนคือเราเราต้องเริ่มต้นที่กี่ขวดคะ
คือหนึ่งขวดก็เป็นตัวแทนได้แล้วค่ะ
อื
สองร้อยเก้าสิบเก้า
ม
บาท
ก็คือขวดหนึ่งเนี่ยราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า
ค่ะ ได้รับสินค้าไปหนึ่งชิ้นค่ะ
ค่ะ
ให้ดูคลิปที่เขาสาธิตนิดนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะจะได้ดูแล้วเห็นกันชัดๆ
เออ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 
เพราะบางทีเราวางในรายการยังไม่ชัด
ค่ะ
ว่าเขาเขาฉีดสเปรย์ลงไปแล้วเนี่ย
จะได้ชัดมากเลยเนาะ
คือขึ้นมามุมสูงหน่อยฉีดสเปรย์แล้วก็ใช้มือลูบๆเท่ากับว่าเราก็ไม่ต้องใช้เตารีดเลย
อืม เห็นไหม มือเราเนี่ยเป็นเตารีดเองได้เลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะจริงๆมือเราเนี่ยมีอุณหภูมิความร้อนอยู่แล้วนะ
คุณ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม